NUTROXSUN มีส่วนผสมของคอลลาเจนไตรเพปไทด์ 10,000 มิลลิกรัม โรสแมรี่และ citrus สกัด ซึ่งมันจะทำให้ผิว
อะไร
สรุปว่ากินแล้ว อืม
NUTROXSUN จากเวอร์
พี่ บูมไม่
จบไม่ลง
บูมไม่
เอางี้
บูม
ขายเลย ตรงตรง ชัดชัด อ่ะพูด เบาหน่อยดิเพลงอ่ะ <coughs> อ่ะชัดชัด อีกทีเน้นเน้นแน่นแน่น พอแล้วเหนื่อย NUTROXSUN จาก verena